ก็เป็นชีวิตที่ผมว่าก็มีความสุขกำลังพอดีกับเรื่องงานเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็เรื่องครอบครัวแล้วผมไปเรื่อยเลยครับ
อ่าแต่ตอนนี้
ผมชอบเดินทางผมชอบเดินทางผมติด วิถีแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยลองดูครับ ตรงเนี้ยพอร้องไห้
อันเนี้ย
<laughs> เขาแต่งเพลงแต่เด็กเลยฮะแล้วก็แบบใส่เนื้อแบบใหม่ๆเข้าไปในทำนองที่แบบที่เขาได้ยินอ่ะสมมุติแบบทำนองเป็นเพลง Happy Birthday อะไรเงี้ยแต่เขาก็จะเปลี่ยนเนื้อไปเรื่อยเลยครับ
ครอบครัวแบบว่าไงบ้างคะในการแบบคุณก้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆก็เขาก็ให้กำลังใจปกติอยู่แล้วนะทุกวันอยู่แล้วคือก็ เราเองกลับไปก็เจอลูกเจอภรรยาก็หายเหนื่อย
อ่า
เวลาเราครับแล้ว เขาก็กำลังน่ารักด้วยกำลังโตกำลังแบบพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มาพามาเจอลุงลุงบ้างอะไรบ้างก็โดนลุงแกล้งไปบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เป็นชีวิตที่ ผมว่าก็มีความสุขกำลังพอดีกับเรื่องงานเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็เรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องการที่เราย้ายบ้านไปภูเก็ตเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ย
Balance ชีวิตได้ดีเลยใช่ไหมครับตูนกับการเดินทางไปกับ
ก็ ใช่ฮะแต่ช่วงนี้งานเยอะนิดนึงก็เลยอาจจะแบบบางทีเราอาจจะพาเขามาขึ้นมาบ้างกับเราบ้างอะไรเงี้ย
ทำไมขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงย้ายไป
ผมอยากเลือกที่ให้ครอบครัวอยู่ได้ ไม่รู้เราก็คิดว่ามันดีสำหรับเขาเนาะสภาพแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเรื่องการเรียนหรือการเดินทางอะไรเงี้ยเราก็อยู่กรุงเทพมานานแล้วเราก็เห็นว่ามันก็มี รถติดหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากให้ ถ้าเราเลือกได้เนาะเราก็อยากเลือกที่ดีที่สุดให้เขาอะไรเงี้ยครับ
คนก็เลยจะแซวพี่ตูนสรุปพี่ตูนเป็นคนที่ไหน
ผมไปเรื่อยเลยครับ
อ่าแต่ตอนนี้
ผมชอบเดินทางผมชอบเดินทางผมชอบการเปลี่ยนถิ่นที่อยู่อาศัยมันทำให้มันเหมือนเติบโตขึ้นอ่ะเหมือนผีเสื้อ
อ่าฮะ อ่า
ตอนแรกมันก็เป็นหนอนเป็นดักแด้เป็นอะไรเงี้ยพอมันเปลี่ยนมันลอกคราบมันเดินทางมันมีปีกมันโบยบินของมันเองผมว่ามัน
เนาะ
ทุกการเปลี่ยนถิ่นที่อยู่อาศัยมันทำให้เราโตขึ้นมันทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่มันทำให้เราสนุกขึ้น ผมก็เลยคิดว่าผมติด วิถีแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยลองดูครับ
ภูเก็ตก็น่าจะเป็นหมายคนสุดท้ายได้ไหมคะเพราะเห็นกำลังจะสร้างบ้านใหญ่โตเลย
ใช่ใช่ฮะใช่คงสุดท้ายแล้วครับผมปักหลักที่นั่นยาว ครับแล้วก็ให้ลูกได้โตที่นั่นครับ
ค่ะ อ่าพี่ตูนถามถึงเรื่องที่ feel แบบเวลาคนไปส่งลูกที่โรงเรียน
ครับ
หลายๆคนเขาก็จะมีช็อตที่ต้องแบบน้ำตาไหลห่วงเรามี
ร้องไห้
นะฮะ
feel นั้นบ้างไหมคะตอนต้องไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่า
ก็มีนะฮะคือเรา ช่วง2อาทิตย์แรกเนี่ยเราต้องไปอยู่กับเขา
อืม
เราต้องไปอยู่กับเขาแล้วก็เขาก็จะแบบยังงอแงอยู่ยังไม่อยากไปโรงเรียนยังแบบยังอยากอยู่กับเรา พ่อกับแม่อยู่ด้วยนะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เราไม่ได้ร้องไห้หรอกครับเพราะเราอยู่กับเขาแล้วก็แบบคอยปลอบเขาคุณครูก็ใจดีให้เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
แต่พอช่วงที่เขาอยู่ได้แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยเขา
พี่ดราม่าเลย
ไปคือไปส่งล่าสุดก็คือไปตอนไปรับล่าสุดเนี่ยไม่กลับ
ไม่เก่า
ไม่กลับบ้าน ไม่กลับบ้าน
ครับเหมือน
ไม่กลับบ้าน
เหมือนกันฮะ
ไม่กลับบ้าน
เออ
จะอยู่โรงเรียนไม่กลับบ้านไอ้ตรงเนี้ยพอร้องไห้
อันเนี้ย
เออ
เรา
นึกได้ว่าอ้าวแล้วทำไม
บอกน้องยังไง
มันเร็วจังแบบคุณครูเขาบอกว่าบางคนนี่ร้องไห้เป็นเดือนเลยกว่าจะแบบอยู่โรงเรียนได้แต่ของเราแบบ2อาทิตย์ไม่กลับบ้านแล้ว
อ่า
แล้วบอกน้องยังไงคะบอกว่ากลับเถอะ
ทะเลยังไงลูก
พ่อคิดถึง
ก็ต้องอุ้มครับ
ต้องลากกันกลับเลยอย่างนี้
น้องลากกลับบ้านก็
แสดงว่าเขาก็ปรับตัวได้เร็วนะ
ปรับเร็วฮะปรับเร็วฮะก็คือเราก็แบบพยายามให้เขาได้อยู่กับ คือเขา2ขวบจะครึ่งอะไรเงี้ยเราอยากให้เขาได้เจอคนเร็วๆได้แบบพัฒนาตัวเองเร็วๆไม่รู้ก็เป็นความคิดของผมเนาะไม่รู้ถูกหรือผิด
น้องมีแววจะเป็นศิลปินหรือเป็นนักกีฬาคะคิดว่าคุณพ่อ
คือเขาร้องเพลงทั้งวันจริงๆอะ เขาร้องเพลงทั้งวันจริงๆอะแล้วเขาสมมุติแบบทำนองเป็นเพลง Happy Birthday อะไรเงี้ยแต่เขาก็จะเปลี่ยนเนื้อไปเรื่อยเลยครับ
อ่า
ใช่ใช่แบบเหมือนแบบ
ก็คือแต่
ผมสังเกต
งเพลงตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่เขาแต่งเพลงแต่เด็กเลยฮะแล้วก็แบบ
เออ
ใส่เนื้อแบบใหม่ๆเข้าไปในทำนองที่แบบที่เขาได้ยินอ่ะทำนองเพลง Wheels on the Bus ทำนองเพลง Baby Shark อะไรเงี้ย
เออเออ
แต่
แต่ก็เปลี่ยนเนื้อใหม่
ก็ใส่เปลี่ยนเนื้อใหม่
ในทำนองนั้น
ดีเลยไม่มีลิขสิทธิ์ด้วย
อะไรเงี้ย
เออ
<laughs> น่าจะมีลิขสิทธิ์ทำนองอยู่นะ แต่เนื้อใหม่ฮะใช่ใช่แล้วก็ คือตอนเขาท้องอ่ะเราเปิดเพลงให้เขาไอ้ตอนก้อยท้องนะเราเปิดเพลงให้เขาแล้วก็ตอนที่เขาเกิดมาเราก็เล่นกีตาร์อะไรเขาก็ฟังเพลงตลอดเวลา
ก็ซึมซับไปเลย
เขาอาจจะซึมซับครับ
เนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่มาด้วยครับขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณมากมากเลยครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA แล้วแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ